ลูกค้าเนี่ย เป็นหัวหน้าใหญ่เลยผู้จัดการ ที่โรงงานใหญ่เอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ละเอียดนะครับผมยืนคุยอยู่นี่สักชั่วโมงหนึ่งละเอียดมากเลยลูกน้องเยอะมาก <laughs> สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาติดมุ้งลวดนิรภัยนะครับ ดูครับบ้านต่างจังหวัดบรรยากาศดีมากครับ แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงบ่าย ผมก็เลยแดดนิดนึง ไอเราก็มารีวิวตั้งแต่หน้าบ้าน ดีนะไม่รีวิวปากซอย บ้านหน้าบ้านยังติดไม่เสร็จนะครับ ติดเสร็จบ้านหลังบ้าน ติดหลังบ้านเสร็จ ถึงแล้วครับ ช่างกำลังติดตั้งอยู่ครับ นี่เลยนะครับ ครับขอบคุณครับเจอลูกค้าด้วยครับสวัสดีครับ ลูกค้าสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีลูกค้านะครับผมก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาติดมุ้งลวดนิรภัยให้เนาะนะครับ
ครับบ้านผมเนี่ย
ครับ
มันเป็น แบบประตูแบบสามบาน
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยหน้าต่างทุกบานเนี่ยผมติดเป็น มุ้งจีบ
ครับ
ไปหมดแล้ว เหลือแต่ประตูใหญ่ทั้งสามบาน
อ๋อ ครับ
ซึ่งเป็นประตูสไลด์ แบบ นะเท่าที่เห็นมันเป็นสามบานเลื่อน
แบบสไลด์สามบาน
มันก็เป็นปัญหาในการ
ครับ
ทำมุ้งลวด
ครับ คือบ้านอยู่ในพื้นที่ที่ แบบว่าแบบบรรยากาศท้องทุ่งดีมากเลย
มันรับลม
รับลมมากเลยนะ
คือ
แต่ว่าถ้าไม่มีมุ้งลวดเลยเงี้ย
ฮะ ครับ
แล้วมันมียุงมีอะไรด้วยใช่มีแมลง
ช่วงอ๋อยิ่งเป็นอยู่ท้องทุ่งเนาะ
ใช่คือเราอยากได้ลมแต่เราไม่อยากได้สิ่งบางอย่างที่มากับลมด้วย
ครับครับ ครับ
แล้วบ้านเราเป็น ก่ออิฐ
ครับ
ฉาบปูน
ครับ
แล้วก็ประตูกระจกหน้าต่างกระจกหมดเลย
ครับ ครับ
ทีนี้พอกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดเรา ปิดประตูมันเราก็เหมือนอยู่ในรถที่ไม่ได้เปิดแอืร์
อ ม ครับ
มันก็จะร้อนถึงแม้อากาศภายนอกไม่ร้อนแต่ในรถก็ยังร้อน
อืม
ทำนองเดียวกันในบ้านก็ยังร้อนเนื่องจากเป็นกระจก
ครับ ครับ
นะนั้นพอกลางคืนเราก็อยากจะเปิดเพื่อจะรับลมบ้าง
ก็คือปัญหาลูกค้า
แต่เปิดปั๊บยุงก็มานะครับกลางคืน
คือแมลงเข้า
<laughs> แมลงเข้า
ยุงเข้าในตอนกลางคืน
ครับ
ก็เลยแบบ
จิ้งจกด้วย
เอาจิ้งจกด้วย
ครับจิ้งจก
แต่ว่าคือสองบานนี้คือเป็นปัญหานะครับสองบานนี้คือเป็นปัญหาของลูกค้าแต่บานอื่นๆเนี่ยลูกค้าก็ใส่มุ้งไปเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าแก้ไขปัญหาได้แล้ว
ใช่ใช่ ครับ แก้ปัญหาได้แล้ว
นะครับสำหรับงานของเราก็คือการแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าที่มันจะเป็นมุ้งลวดนิรภัยก็หมายความว่าให้มันรู้สึกปลอดภัยด้วยในตอน
ไป
ใช่เวลานอน
ไม่ว่าจะตอนไหนที่เราจะใช้งานหรือว่าตอนกลางคืนที่จำเป็นที่ว่า
ใช่
มันอาจจะเปิดไว้ทั้งคืนก็ยังได้
ใช่
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกปลอดภัยรู้สึกอุ่นใจนะครับ
ใช่ใช่ อันนั้นคือสิ่งสำคัญเวลากลางคืนนอนจะได้หลับอย่างสบายใจ
ครับผม ใช่ ก็อีกส่วนหนึ่งเนาะนะครับสำหรับมุ้งลวดนิรภัยเนี่ยถามว่ามันกันขโมยได้แบบ 100% ไหมอันนี้คำว่าสำหรับช่างการันตีให้ลูกค้าไหมผมมองว่ามันชะลอหรือว่าถ่วงเวลาการโจรกรรม ก็ถ่วงเวลาสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เป็นตัวเลือกของขโมยขโจรก็ได้ว่าพอดีผมก็ได้คุยกับลูกค้าเบื้องต้น มาในระยะหนึ่งแล้วนะครับนะก็ ลูกค้าเลือกมุ้งจีบร้อยล้านนะครับลูกค้าเลือก
เห็นในรีวิวของใช่
รีวิวนะครับไปเจอใครบ้างครับลูกค้าเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่จำเห็นคุณจิ๊กนะคะ
เห็นป้าจิ๊กนวรัตน์
ใช่เห็น
ครับ
คุณเสนาลิงด้วยไหม
เสนาลิงด้วยอ๋อนี่
แต่ว่าเห็นแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วที่ถูกใจมากๆก็คือพอเราติดต่อไปอะค่ะ
ครับ ครับผม
ติดต่อกลับมาแล้วก็นัดหมายเราเร็วมาก
ครับ อ๋อ
แม้กระทั่งนัดมาสองครั้งก็นัดในระยะเวลาที่แบบ
ครับ
รวดเร็วดีมากเราเลยรู้สึกว่าประทับใจ
อืม มาได้เร็ว
ไม่ได้หา second choice อะไรเลยนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ
จริงทีแรกสองบานเนี้ยเราก็คิดว่าเราจะติดมุ้งลวดธรรมดาก็ได้
ครับ ครับ ครับ
เพื่อให้แค่มีลมพัดผ่าน
ครับ
แต่จริงๆห้องพี่ห้องนอนพี่พี่อยากได้มุ้งลวด นิรภัยเลย
อ๋อนิรภัยเลย
ใช่แต่คราวนี้พอเรา
อืม
ให้ช่างมานำเสนอเราเห็นแล้วเราก็เลยชอบคุณเขาก็เลยขอเหมือนกันทั้งสามบาน
ครับ อืม อ๋อก็เลยได้
ใช่
หนึ่งสองสามห้องห้องนอนด้วย
ใช่ใช่จริงๆห้องนู้นน่ะอยากจะให้เป็นนิรภัยก่อนเลยเพราะว่าเราอยากจะนอนแล้วเราก็เปิด
ครับ อืม ครับผม
แล้วให้ลมมันเจ้านี้เจ้าเดียวเลย
ครับ แล้ววันติดนี้ได้ยินเข้าก่อน นัดหนึ่งวันได้ใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์ที่ออฟฟิศแล้วนะเข้าก่อนได้ไง
<laughs> ใช่ พรุ่งนี้วันเกิดคุณค่ะ
<laughs> อ๋อ
ก็เลยเผื่อไปทำบุญ
พอดี
อ๋อ
มีธุระ
อ๋อนี่ลูกค้าบอกให้เข้าวันนี้
ที่จะต้องไปทำด้วย
ขอเลื่อน
ครับ
อ๋อผมนึกว่าออฟฟิศเลื่อนมา
ขึ้น ป่าพี่ขอเลื่อน
ลูกค้าเลื่อนมาเนาะนะครับก็ได้เห็นไหมครับ ก็มาจะเอาให้เสร็จให้ได้
ใช่
อาจจะแบบ อาจจะเข้าไม่ได้เช้ามากนะครับเพราะว่าอาจจะมีเคลียร์งานเคลียร์อะไรกันในช่วงอาจจะวุ่นๆหน่อยนึงระยะทางด้วยที่จะมาติดตั้งที่นี่นะครับตอนนี้ก็
ระยะทางด้วย
นครปฐมเนาะ
นครปฐมใช่
ส่วนหนึ่งของจังหวัดนครปฐมเนาะ
ครับ
นะครับเป็นบรรยากาศสุดยอด
บาง ไทรงาม
อำเภอบางเลน อำเภอบางเลน
ตำบลไทรงามอำเภอบางเลน
อำเภอบางเลน
ครับ
โอเคเป็นสุดยอดนะฮะก็ไปดูงานกันนะครับ
จริงๆถ้าเกิดจะให้ประหยัดเงินนะ มันก็ติดเป็นมุ้งจีบ
ครับ ครับ
เหมือนหน้าต่างก็ได้แต่ ผมมีปัญหาว่าเวลาทำความสะอาด
อ๋อ
มุ้งจีบอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
โหขนาดแค่หน้าต่าง แค่ประมาณ
ครับ
เมตรกว่าๆยังทำลำบากเลยครับทำความสะอาดลำบาก
ขอทำความสะอาดใช่ไหมโอ้อันนี้กะแบบ
นี่ถ้าเกิดตัวประตูผมเป็นมุ้งจีบแบบหน้าต่างด้วยเนี่ย
เออ
ตายเลย นี่ผมมาเจอตัวเนี้ย ผมว่า
มันก็ทำความสะอาด
มันแข็งแรงดี
น่าจะโอเค
มุ้งจีบอ่ะก็ทำความสะอาดได้เหมือนกันแต่อันนี้ทำความสะอาดได้ง่ายกว่าลูกค้าชอบนะครับมุ้งลวดนิรภัยอาจจะเปลี่ยนจากมุ้งตัวจีบตัวนี้เป็นมุ้งลวดนิรภัยในอนาคตได้นะครับนะ
อันนี้เอาผ้าทำความสะอาดเช็ดได้เลยป่ะ
เช็ดได้เลยครับครับ
แล้วก็เอาเครื่องดูดฝุ่นดูด
สนิมไม่ขึ้นแล้วครับ
ใช่ไหม ฟองน้ำ
ครับผม ครับ
ไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรเลย
ใช่ครับ
บางทีใช้เครื่องดูดฝุ่นก็น่าจะได้นะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการติดตั้งเนาะนะครับยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่
น่าจะสะดวก
ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับมุ้งลวดนิรภัยนะครับมันก็จะดู รู้สึกแบบยมันรู้สึกแน่นหนาเนาะนะครับรู้สึกแน่นหนานะ
แน่นหนาครับดูน่าจะทนทานกว่ามุ้งลวดปกติ
แบบ รู้สึกแบบ ครับ มุ้งลวดแบบปกทั่วไปครับ
แล้วก็ ดีกว่ามุ้งจีบ
ครับ
เยอะมากแต่ก็ราคาก็สูงขึ้น
ราคาก็ดีเหมือนกัน
ก็แต่ถ้าเกิดเรามันเป็นบ้านเราอะนะ
ครับ
เราคงอยากให้มันอยู่กับเรานานๆนะ ถ้าเกิด
อ๋อใช่
เราก็ซื้อแบบของดีดีกว่า
ซื้อใส่บ้านทีเดียวผมต้อง
ครับช่วงแรกๆแม่อาจจะดูลายตาหน่อยนะ <laughs> เพราะมันยังไม่ชินเพราะมันเป็นรูสองรูแล้วมันเวลาแสงมันกระทบเนี่ยมันจะเกิด
สีเทา
โพลาไรซ์ของ
อ๋อ
มันต่าง
แสง
อันนี้น่าจะเทานะ
สีไม่สีดำปกติมันจะมองเห็นชัดกว่า
ผมว่าสีเทานี่แหละมั้ง <laughs> ใช่ไหม
สีดำก็จะมองข้างนอกชัด ฮะจริงเหรอคะ
ใช่ใช่สีดำจะซีทูได้ชัดกว่าพอสีเทาปั๊บมันจะมีสีขาวซึ่งทำให้เกิด
มันจะมี เทาเกือบขาว
มันกล้า
อ้าวจริงเหรอไม่บอกงั้นพี่ได้เลือกเป็นสีดำ
ดำมันก็ชุมยุงหน่อย
อ่า
อ๋อจริงเหรอสีดำเหรอ
ใช่ครับใช่ครับดำ
สีดำแล้วฝุ่นก็จับก็
ชัดเห็นชัด
ง่าย
ใช่ครับ และยุงมันก็ชอบเกาะอยู่ด้วย
เห็นชัด
ครับเราลองดูในตู้เสื้อผ้าหรืออะไรเรานะ
ถ้าสีดำ
เราแรงแกว่งดูมันก็จะเจอแมลงบินบินขึ้นใช่ครับ
ร่มก็เหมือนกัน
รถก็เหมือนกันครับ
แม่เวลาเปิดปิดเนี่ยกดปุ่มขึ้นลงนี่นะ
อ่า
พี่เขาติดกุญแจเสร็จแล้วเหรอ
<laughs> ยังไม่ได้เจาะใส่นะครับ
ไอตัวล็อกอันนี้นี่พูดถึงตัวล็อก
ใช่ครับใช่ครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกบนล่าง
เดี๋ยวเขาไปเจาะยึดตรงนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับเจาะยึดเขี้ยว
ก็จะมีตัวยึดเขี้ยวแล้วเดี๋ยวต้องปิดรางอีกทีหนึ่งในห้องแม่กำลังทำอยู่
ก็
เห็นคุณจริงเขาพูดว่าแบบว่าเหมือนไปดูงานก็ปรับปรุงพัฒนาตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
พอมีอะไรก็แบบ
ไอ้อะไรใหม่ๆก็เอายัดเข้ามาครับ
ก็เข้า ดีค่ะ
แล้วมันก็ต้องประกอบกันกับการอบรมช่างด้วย อะไรใหม่ๆปุ๊บช่างมันเก่าไหมบางที
แล้ว
ช่างเก่าแล้วสินค้าใหม่บางทีก็ต้องคุยกันเยอะหน่อย นะ ในการอัปเดตอะไรใหม่ๆก็ต้องเอาช่างเก่งๆมา โอเคนี่ครับ